สวัสดีครับ พบกับช่องเบรกเบรกแตกอีกแล้วครับผมห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องนะครับ วิธีการเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องนะครับ ผม ก็ง่ายๆนะครับทำเองก็ได้นะครับ ผมก็วิธีการเช็คลูกยางว่าขาดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับ วิธี พูดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ติดติดขัดขัดหน่อยนานนานๆทำ YouTube ทีนะครับ ผมอ่ามาครับผมไปไปกันเลย ก็ จะมาเช็ค เอ่อเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับผมว่า มีอะไรขาดบ้างไหมนะครับผม มีอะไรขาดบ้างไหมก็ เช็คกันก่อนนะครับผม นี่เหล็กแป๊บเราก็จะมาเช็คลูกยางนะครับว่า มัน มันขาดไหมวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผม วิธีการเช็คง่ายๆก็เปิดฝามาเลย อืม เปิดฝานี่วิธีการเช็คนะครับผม แล้วก็เช็คเลยเบื้องต้น นี่งัดครับงัดยกเลยครับถ้ารอยแปลว่าขาดเนี่ยนะครับ ขาดนะครับแบบนี้ รอยแบบนี้ขาดนะครับนี่ ขาดนี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งวิธีการเช็คก็สตาร์ท สตาร์ทสตาร์ทเมื่อก่อนมันเคยสตาร์ทนิ่มแล้วเวลาดับมันกระพือทั้ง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 เครื่องก็แปลว่าลูกยางขาดนะครับผม คันนี้ก็จะ ดูสายพานสายพานก็จะหย่อนหน่อยนะครับหย่อนก็จะทำให้ ใบพัดหมุนไม่ค่อยดีนะครับตั้งให้มัน ตึงกว่านี้นะครับผม ก็ จัดทำกันเลยครับผม ลูกยาง นี่คู่หน้านะครับ มันขาดน่าจะขาดคู่หน้านะครับคู่หลังก็ถ้าขาด ไม่ได้นะครับผมทำเองไม่ได้ต้องรื้อเครื่องลงนะครับมันยาก นี่ครับไปไปกันเลยครับผมเมื่อเป็นการเสียเวลา
It was nine twenty-nine, nine twenty-nine Backstreet Big City. The sun was going down, there was music all around, that's alright. It was one of those nights, one of those nights when you feel the world stop turning. You were standing there, there was music in the air.
ก็แม่แรงขึ้นลอยนะครับผม เราก็เอาแผ่น แผ่นเหล็กตัวนี้ออกนะครับผม นี่ลูกยางขาดกระจุยอย่างนี้เลยนะครับผม
ใครโทรมาใครโทรมาพี่ต่ายโทรมา
นี่
หมุนตาม ให้มันขาดมามันยังใหม่ๆอยู่เลยนะเครื่องมัน
แล้วตัวนี้ขันเข้าไปแทน
โอ้มันเกี่ยวไอ้เกี่ยวนี่ใช่ไหม
มันไอ้ข้างล่างมันไอ้นี่ไว้อยู่
ไอ้ตัวเมียฝัง
ใช่
เอาออก มันต้องทำมันใหญ่กว่านี้
ปิดคลิปแค่นี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห วันนี้แดดจ้าเลยครับผม เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นี่
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your